วันนี้อยากมาคุยเรื่องของลิซ่าต่อนะฮะจากครั้งที่แล้วนะครับเขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยสิ่งที่น้องเขาแสดงออกเนี่ยมันเป็นความรักแล้วเวลาเขาแสดงออกลักษณะอย่างนี้นะครับผมเองเนี่ยก็เป็นคนสอนลูกสอนหลานนะครับให้อ่อนน้อมถ่อมตัวเคารพผู้อื่นเคารพผู้ใหญ่นะครับลูกลูกผมเนี่ยลูกชายลูกสาวเนี่ยเดินเข้ามาในในหมู่บ้านเนี่ยเจอใครเขาก็ยกมือไหว้เชื่อไหมครับทุกๆคนไม่ได้ถามว่าเขาชื่ออะไรเขาถามว่าพ่อแม่ชื่ออะไรนะครับงั้นกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้นะลิซ่าเป็นอย่างนี้ต้องขอบคุณคนแรกคือต้องขอบคุณครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูมาดีนะครับอีกคนหนึ่งต้องขอบคุณเนี่ยคือสถาบันการศึกษานะครับหรือครูที่สอนน้องๆมาไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนก็แล้วแต่ผมเชื่อว่ามันเกิดการบ่มเพาะนั้นคนคนหนึ่งที่จะเติบโตมายิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ยมันเกิดการบ่มเพาะมาจากหลายส่วนนะครับเกิดการสั่งสอนและอบรมมาอย่างดีแล้วน้องเขาก็เป็นเด็กดีมากนะอีกอันหนึ่งที่ไม่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือน้องเองนะครับเป็นคนที่รักประเทศไทยรักคนไทยรักทุกอย่างที่เป็นของไทยหมดเลยงั้นจะเห็นว่าเอ่อร็อกสตาร์ที่ออกมาเนี่ยมีความเป็นไทยมีความเป็นตัวของน้องเองทุกๆรูปแบบเลยแล้วสิ่งที่น้องเอาขึ้นมาได้น้องเอาขึ้นมาหมดเลยอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่ารัฐบาลเองทุกๆคนเองนะฮะคุณชัชชาติเองหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวแล้วแต่ก็ออกมาโหนกระแสผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคนดีคนทำดีต้องส่งเสริมครับประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าในรอบร้อยปีเนี่ยจะมีคนเก่งๆขนาดนี้แล้วนึกถึงประเทศไทยนึกถึงคนไทยนะมาช่วยส่งเสริมคนไทยคนไทยเราอยู่ดีกินดีก็มีคนแบบนี้ถ้ามีคนแบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยเจริญแน่นอนครับ